เอาแล้วครับ รถเข้าประจำ grid แล้วนะครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ รอสตาร์ทก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปที่ขอบ track นะครับ7รอบสนามครับ กับการแข่งขันในรุ่นนี้ครับ Sportbike 700 CC เป็นรุ่นที่ 3 ของวันนี้แล้ว ออกสตาร์ทไปแล้วครับ เรียบร้อย ขยับเข้าไปดูได้เลยครับ ขยับเข้าไปในขอบ track ได้เลยครับ ขยับไปเลย นะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกรุ่น
มาดูคะแนนเก็บประจำสนามกันหน่อยครับ ประจำปีกันหน่อยสำหรับรุ่นนี้ อ๋อโอเค
เป็นรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่
เป็นรุ่นที่ขยับเราจัดให้ขยับขึ้นมานะครับ
ฉะนั้นแล้วใครจบสนามนี้อันดับหนึ่ง
ก็จะเป็น The Winner เป็น Study เป็นคนแรก
มีแค่โพเดียมครับ สนามนี้มีแต่โพเดียม
มีแต่โพเดียมนะครับ ไม่มีคะแนนสะสมประจำปีไม่มีมง
ไม่มีมง เอาครับนำอยู่ด้านหน้าตอนนี้สำหรับจาตุรงค์ศรีโนนม่วงครับ R7 Copper Pool เจติกเงินด่วน Racing Team 559
คั่นเวลานิดนึงครับสำหรับช่วงเวลานี้ 10 โมงเป็นต้นไปนะฮะ ID Helmet Super Sport 500 cc Class C Naked Bike AB Mini Bike 150 cc AB นะครับนำรถไปติด transponder ได้เลยนะครับ
ครับ
ID Helmet Super Sport 500 cc Class C C C อะไรนะเมื่อวาน
C Cat แมว C Camera
C C Camera เหรอ
ครับ
C Charlie
โอ้โห C ชาลี
โอ้โห ID Helmet Super Sport 500 cc Class C Charlie Naked Bike Class A Alpha B Beta Mini Bike 150 cc Mini Bike 150 cc Class A Alpha and B Beta นำรถไปติด transponder นะครับ Get your transponder now ตอนนี้เป็นเวลาของ Sport Bike 700 cc
โอ้แฟนคลับของอิงไม่หนีนะ ตากแดดก็ยอมนะ
น่ารักมาก ในรุ่นนี้ยังสนุกครับเรียกได้ว่าขี่กันแบบ unlimited ครับ
โอ้จตุรงค์ศรีนวลม่วงครับ ตอนนี้แกปห่างอยู่ 1.415 วินาทีครับ ห่างจากบนทน
จตุรนขี่อย่างงี้เจติ๊กก็ยิ้มแก้มปีดีครับ
โอ้โห นี่ขี่ตามนี่เจติ๊กครับ เก็บเงินดอก ได้ไวมาก
เอาใจกันหน้าดู
โอ้โหครับ
แค่แลบแรกนี่ฉีกไป
อันดับ
1.4 วิแล้วนะครับ
3เป็นธวัชชัยครับ นะครับ อันดับ3 <laughs> ที่ตัวมณฑล แล้วก็อันดับ4นะครับ เป็น ทางด้านของ
กิตินัน
กิตตินันจันนวดี เอาละครับ
อ๋อต้องอ่านว่ากันตินันพี่ก๊อฟโทษครับ กิตินันครับ
มนทนนี่เป็นเพื่อนกับเปียกนะฮะ
อ๋อทำไมฮะ
พอเปียกบอกมนทนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
โอ
นั่นมงค้ลมงคล
ย โอ้
เอาครับโอ้แรงจริงๆครับสำหรับรถของ
ขี่ดีครับ R7
จาตุรนต์ศรีโนนม่วงครับนี่ครับคอปเปอร์พูครับ สีน้ำเงินน้ำ กัน
หมายเลข559นะครับ แกปห่างขยับไปอีกนิดนึงครับเป็น 1.523
เมื่อกี้เห็น แวบๆนะฮะมณฑลขี่ลายอันตรายมากเลยนะครับ
<laughs> โอ้ขี่โหดมากครับ
ชิดเอเปก
คือ
C2 นะฮะ โอ้โหเกือบโดนต้นไม้ครับ
ครับผมเป็นคนรักธรรมชาติครับฮะ
รักธรรมชาตินะครับผม
ข้างหน้านี่ R7 2 คันครับตามด้วย CBR 650R นะครับ
ซึ่งทีมคอปเปอร์พูลเนี่ยไม่ใช่แซงแค่คู่แข่งในสนามนะครับ
ครับ
เมื่อเช้าตรงปั๊มปตทครับแซงผมคิดเงินที่เซเว่นด้วยนะครับ
โอ้
โอ้โห
จำแม่นเลย
แรงจริงๆครับ <laughs>
อุตส่าห์สแกนนี่แล้วทูมันนี่แล้ว
ไอเราก็ด้วยเห็นเขาแซงคิดเงินครับพยายาม
เฮ้ย
เอาตะกร้าแทรกเข้าไป
เอาแล้วครับตอนนี้มณฑลมาแล้วครับตอนนี้หลังไม่เย็นแล้วครับหลังไม่ว่างขนเริ่มจะรุกแล้วนะครับ
เอาละครับกดดันมาจากด้านหลังครับ
เอาแล้วครับตอนนี้มณฑล
แสดงว่าลายอันตรายของมณฑลเมื่อกี้ได้ผลนะฮะต้องทำอีกสัก
ครับผม
2-3 รอบน่าจะชิดแล้วครับ
ตัดเป็ก
ปริ่มแล้วครับตอนนี้
ดูครับลีลาของมณฑลในช่วง C1 C2 ฮะ
ปริมณฑลนะตอนนี้
มาแล้วครับบ้านนอกมาแล้วครับอันนั้นชนบทดีกว่า
ใช้ความเร็วสูงสุดบานออกนอกมาเลยครับปีนเปกนอกแน่นอนครับช็อตนี้ฮะดูครับ
แล้วเวลาลงมาจากเดิมเกือบ1วิครับ
นี่ครับปีนเปกแล้วโอ้โห
โอ้
ทำไมโค้งสองมันต้องไปปีนเป็กกันด้วย
ซึ่
ชิดแล้วชิดแล้ว
วะ
งตอนนี้มณฑลขี่เร็วกว่าผู้นำอยู่จุดหนึ่งนะครับ
แล้วขยับแก๊ปเข้ามาเหลือแค่ 1.07 วินาทีครับมีโอกาสครับการแข่งขันเหลือ4รอบครับแล้วจิกเข้ามาแล้วนะครับในโค้ง4ครับ
เส้นทาง
Sport Bike 200 cc นะครับ Sport Bike 200 cc Class A Alpha Sport Bike 200 cc Class A Alpha นำรถไปที่ปากทางพิษครับ
เอาครับ
เส้นทางความฝันของจตุรนต์ศรีโนนม่วงมีมณฑลทิพย์สุริยานะครับ
โอ้ติดแล้วครับเอสแรกครับตอนนี้
มณฑลบอกว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอจ้ะ
เจอเดโทน่าเนี่ยนะ ไดนาโว
ติดแล้วครับ
เอาแล้วครับติดแล้วครับสำหรับมณฑลทิพย์สุริยาครับ
ติดแล้ว ติดแล้วครับมณฑล
ห่างอยู่1คันถ้วนฮะ
ID Helmet CP2 Racing Team กดดันจากด้านหลังครับจตุรงค์ศรีโนนม่วง
โอ้ยแก๊ง CP2 อีกแล้วเหรอ แก๊ง CP2 อีกแล้วเหรอครับโอ้โห
โอ้โห คือตอนนี้หายใจรถต้นคอแล้วครับสำหรับ R7 ทั้งสองคัน
เอาแล้วครับ มณฑลเปิดลายนอกครับ
โอ
ล้งมาที่โค้งสองจะ
ย
ตัดเข้าในแน่นอนครับชิงในครับชิงใน
ดันขึ้นเนิน ตัดใน
แล้วโอ
แล้ว
ยังไม่ได้อะ
้ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหปิดลายดีครับจตุรนต์ศรีนวลม่วง
โอ้ยโอ้ยโยกโยกครับโยก
แล้วมาดูครับโค้งสามอยู่หลังเขาตอนนี้ เข้าชิดในโอ้เดินคันเร่งช้าครับมณฑลครับจตุรนต์เดินออกไปก่อนครับทางตรงลงเนินตรงนี้
ขอบแถกขูบล่มด้วยนะครับขอบแถบขูบล่มด้วย
ไปที่โค้งสี่ครับติดเข้ามาที่โค้งสี่ ด้านหลังครับหมายเลข3 39 ครับก็ขยับเข้ามาใกล้เช่นเดียวครับกับธวัชชัยไทยกุล
มาแล้วครับอันดับยังไม่เปลี่ยนนะครับ
โอ้ตอนนี้ครับ มงคลทั้งลายในทั้งลายนอกเลยครับ
เอาทุกอย่างครับ <laughs> ขอให้ได้ฮะ
มณฑล ทิพย์สุริยาไล่กดดันจตุรงค์ศรีโนนม่วงครับมาเป็นเงาเลยครับ
เอาแล้วฮะ ติดแล้วครับดูครับ S2
เอาละครับรถในโค้งเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามณฑลเนี่ยเร็วกว่านะครับส่วนรถทางตรงเนี่ย 559เนี่ยคอปเปอร์พูเร็วกว่า
นะ ต้องให้จตุรนต์ศรีนวลม่วงเลย
นะครับเดี๋ยวดูทางตรงครับจะโดนทิ้งไปหน่อยนึงครับเพราะรถคอปเปอร์พูแรงจริงๆครับแต่ในโค้งเนี่ยมณฑลเร็วกว่าครับเนี่ยครับยืดแล้วครับ
โอ้ย ยืดแล้ว
ยืดแล้ว คอปเปอร์พูรถแรงครับแต่มณฑลน่ะในโค้งเร็วมากครับ
เพราะฉะนั้นใช้ในโค้งให้เป็นประโยชน์ครับจิกเข้าไปนะครับกดเข้าไปให้ลึกนะครับโอ้แล้วอ้าวรถยังไงครับบาน
คื อในช่วง S หลังเนี่ยสนามของพีระเนี่ย
ฮะ
มันจะมีโค้งเยอะ
ครับ
ในช่วงนั้นแหละครับช่วงที่มณฑลได้เฉิดฉายครับ
เขาเรียกว่า sector สุดท้ายนะครับ
ใน sector สุดท้ายครับจะติดจตุรงค์เข้ามาเลยครับฉะนั้นแล้วจตุรงค์ครับในช่วงของเนี่ยครับโค้ง high speed เนี่ยครับพันอาเนี่ยครับ
Sportbike 200 cc
ร้อย
ยืดเลย
Class A นะครับ Sportbike 200
ร้อยร้อยอาไม่ถึง พัน
อ๋อร้อย
cc Class A
ผมเติมให้
<laughs> อ๋อรถแรง
เติมไป
Sportbike 200
รถแรง
900
cc Class A นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยนะครับ
โอ้ยืดแล้ว
เอาละครับตอนนี้ทีมงานคอปเปอร์พูคิ้วติดกันแล้วครับตอนแรกยังยิ้มหวานอยู่เลยครับ
ฮะ
ตอนนี้คิ้วติดแล้วครับคอปเปอร์พู
นี่ครับ S1 S2 ครับจตุรนต์ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ในขณะที่ ID Helmet บอกว่าตอนนี้กัดกามแล้วหนึ่งนะครับผมนะฮะเพราะว่าลุ้นครับ
<laughs> มณฑลมาอีกแล้ว
ลุ้นครับมณฑลมาติดมากเลยครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ
เหลืออีก2 lap สุดท้ายนะครับต้องดูครับว่ามณฑลจะทำได้ดีแค่ไหนในโค้ง C1 C2 ถึง C6 นะ
พอถึงทางตรงโดนยืดอะ
คือจตุรงค์เนี่ยเป็นกรุงเทพครับที่อยู่ติดนี่คือปริมณฑลครับ
ครับ <laughs>
โอ้
มณฑลเหอหนาน
คือผมต้องบอกก่อนครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
คนที่ชื่อจตุรงค์ที่เก่งเนี่ยคือจตุรงค์ศรีโนนม่วงที่ผมรู้จักส่วนจตุรงค์หมื่นทิศนี่ไม่ได้เรื่องนะครับ
ครับ ก็ ลองไฟดูได้ฮะ
นี่เป็นไงเรายังไงล่ะจตุรงค์หมื่นทิศ
<laughs> วางมือไปนานแล้วครับเอาครับมาดูครับรอบสุดท้ายครับ
ถ้าขี่แบบนี้ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เจติ๊กต้องเติมอีกแน่นอน <laughs> เจติ๊กเงินด่วนคอปเปอร์พูครับดูเวลาต่อรอบอยู่
แล้วดอขึ้นมา
แล้วตอนนี้เป็น last lap ครับมีเท่าไหร่มณฑลทิพย์สุริยะต้องใส่ทั้งหมดในความสามารถตรงนี้ในรอบสุดท้ายครับและนี่ครับใน S นี้ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้เลยว่ามณฑลเข้าติดจตุรงค์ชิดชนิดเรียกว่าเป็นเงาเลยครับท่านผู้ชมครับในโค้งครับ
เอาแล้วครับ จะชิงกันตรงนี้หรือเปล่าครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ
ห่างกันแค่ 1จุดเบรกเท่านั้นครับ
โอ้
จะชิงกันตรงนี้ไหมครับมาแล้วครับตอนนี้
มณฑลมาแล้วจ้านะครับผม
มาแล้วครับ
เอาละครับติดตามเป็น FC เลยครับสำหรับมณฑลตอนนี้เข้าใกล้จตุรงค์และโค้งสุดท้ายตอนนี้กำลังจะรับแชมป์ประจำสนาม
เฮ้ย
จตุรงค์หรือไม่ครับจตุรงค์หรือมณฑลครับแล้วมาแล้วครับตอนนี้ในโค้งนี้โอ้
โอ้ปีนออกไปเสียหลักเรียบร้อย
ย
โอ้โหครับ นี่แหละครับความมันของ SuperBikeMag Trackday Trophy ครับ
ชื่นชมหัวใจของหมายเลข202เลยครับมณฑลทิพย์
โอ้โห
Sport Bike 200 cc Class A นะครับ
สุริยาครับ
Sport Bike 200 cc Class A นำรถไปที่ปากทาง
สุดยอดครับตรงนี้ไล่จนแบบว่าครับได้ใจกองเชียร์ครับ
pit ด่วนเลยครับ
ในโค้งสุดท้ายเกือบไม่เบรกนะพี่ก๊อฟ
โอ้โหครับไม่เบรกป่านนี้ก็
โอ้โหสุดจัดจริงๆครับ
นะครับ โอ้โหขี่ได้มันจริงครับมณฑลครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ต้องบอกเลย
ทางตรงเป็นรองจริงๆ
รถของเขาผู้แรงจริงๆครับแต่รถในโค้งเนี่ยมณฑลเนี่ยแลกทุกอย่างเลยครับเพื่อที่จะเข้าใกล้
ครับ
จตุรงค์ศรีโนนม่วง
นั่นดิครับโอ้โหต้องบอกว่ามันจริงๆครับรุ่นนี้ครับ
ตอนนี้เรานำเวลาอยู่
Grandfather Grandmother Potato ครับ
<laughs>
โคตรพ่อแม่มันเลย
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปเราจะไปดูเรื่องของ Sport Bike 200 cc ต้องบอกว่าเป็น4จังหวะ class A ครับ class A นี่ไม่มี time ranking ไม่มี time limit นะครับคุณบิดได้เต็มที่ครับกับ Sport Bike 200 cc 4จังหวะ class A ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าท่านผู้ชมที่ชมใน live stream หรือท่านที่นะครับมีรถรุ่นนี้ในครอบครองเนี่ยสามารถร่วมสนุกกับเราในปีหน้าได้นะครับ
เรามีถึง3คลาสนะ A B C นะ
เราเปิดให้ท่านนะครับทั้ง class A class B และ class C ก็สามารถมาร่วมสนุกใน class C กับเราได้นะครับกติกาการร่วมสนุกยังไงครับพี่ซิครับ อยากจะมาเป็นนักแข่งในสนามของ SuperBikeMag
อ๋อรอเปิดลงทะเบียนครับ เปิดลงทะเบียนซีซั่นหน้าครับ
ซึ่งรถรุ่นนี้ได้รับความนิยมจาก
หลายๆค่ายนะ
ทุกท่านที่ใช้ รถจักรยานยนต์ในพิกัดไม่เกิน200 ซีซีอยู่
มีให้เลือกเยอะเลยครับ
มีทั้ง
แล้วก็ลงทุนไม่ถึงด้วย
มี Honda Yamaha GPX นะครับ จริงๆจะมีจริงๆมีหลากหลายค่าย
หลากหลายค่าย
Suzuki ก็มีนะ
นะครับ
มีให้เลือกหลายค่ายแล้วก็เป็นรุ่นที่ลงทุนไม่เยอะนะครับ แล้วก็ทำรถได้ถึง
เอาแล้วครับโอ้โหเกมวันนี้ดูไฮไลท์ครับ
เป็นการทำสีผมอะ
มันฮะ
เราไม่ใช่ ไฮไลท์
เอาแล้วครับโอ้โหเปิดหัวกันแบบว่า700 ซีซีแล้ว ถึงจะเป็นสปอร์ต200แต่ class A นะเดี๋ยวดูสปอร์ต200
มันมากเลย นะ
class A ครับ
ทีมคอปเปอร์พูบอกตอนนี้คิ้วไม่ติดแล้วพี่
โอ้
ยิ้มหวานได้แล้วยิ้มหวาน
ขี่เวลากันเดือดนะครับ
โอ้สุดยอดจริงครับ
ดูนะครับเวลา700นะครับเร็วสุด1นาที12 เดี๋ยวดู200
12นะ
2 Sport Bike 200 ซีซีครับ4จังหวะ class A ดูเวลาครับ
อย่าบอกว่าขี่1 นาที 10นะก๊อฟ
มี11ให้เห็นนะฮะเดี๋ยวดูครับจริงๆครับเมื่อวาน
บ้าเหรอก๊อฟ
qualify 12 ต้นๆนะ
ใครจะไปเชื่อรถ200 ซีซี
โอ้โหครับเป็นรถที่อย่างที่พิธีบอกครับมันคือรถอยู่ในกระแส นะครับแล้วก็เป็นรถที่ราคาไม่แรง
ครับ
ครับผมใช้รถใช้ง่ายแล้วก็ขี่สนุกมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมในปีหน้า นะครับถ้ายังจ้างผมอยู่แล้วก็แฮ่ ไปเลยครับ200 ซีซีครับ Sport Bike 200 ซีซี class A ครับ